ด้วยความมุ่งมั่นทำให้วันนี้เราก้าวขึ้นมาเป็นท่าเรือระดับแนวหน้า ติดอันดับท็อป ยี่สิบ ของโลก และพวกเราไม่เคยหยุดก้าวเพื่อมุ่งสู่มาตรฐานท่าเรือชั้นนำตลอดเวลา เจ็ด วันต่อสัปดาห์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงต่อวัน พร้อมการให้บริการด้านโลจิสติกส์ที่เป็นเลิศ สู่การค้าโลกแบบไร้รอยต่อ ท่าเรือแหลมฉบัง ทุกก้าวเพื่ออนาคต
สนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมฉบัง ศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกส์ของอาเซียน
สถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์ยังคงสร้างความลำบากให้กับประชาชนอย่างต่อเนื่อง ล่าสุดพบกรณีของนายมนตรีจิตนาตะ ชาวบ้านหมู่ สิบสอง ตำบลเกรียงไกร อำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ ซึ่งเป็นผู้พิการไม่สามารถเดินได้ตามปกติ ต้องใช้ชีวิตเพียงลำพังภายในบ้านที่ถูกน้ำท่วมสูงกว่า สาม เมตร นายมนตรีได้ให้เพื่อนบ้านช่วยต่อเตียงไม้ชั่วคราว ขนาด สองคูณสาม เมตรใต้หลังคา เพื่อใช้เป็นที่อยู่อาศัยชั่วคราวแทนการอพยพไปอยู่ตามที่พักชั่วคราวของหมู่บ้าน โดยให้เหตุผลว่าไม่อยากรบกวนผู้อื่น เพราะเกรงว่าจะสร้างความลำบาก อีกทั้งยังนอนหลับยากหากต้องไปอยู่รวมกับครอบครัวอื่นๆในศาลาหมู่บ้าน นายมนตรีเปิดเผยว่าแม้จะพิการเดินไม่ได้ แต่ยังสามารถใช้การถัด และพอจะประกอบอาหารรับประทานเองได้ ขณะที่การใช้ชีวิตประจำวันค่อนข้างลำบาก โดยเฉพาะเรื่องอาหารและของใช้จำเป็น ขณะที่ชาวบ้านโดยรอบยังคงเฝ้าระวังและติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด เนื่องจากระดับน้ำยังไม่มีทีท่าจะลดลง
อ๋อตอนแรกเลยครับ ตอนแรกมันท่วมไปข้างล่างหนูตรงพื้นน่ะก็เลยต้องหนุนขึ้นมาครับ กลัวจะไม่พ้นก็ไม่พ้นจริงๆเนี่ย
ตอนนี้ถึงชั้นสองแล้วน้ำ
<laughs> ถึงแล้วครับ
แล้วเราอยู่อย่างนี้คนเดียวแล้วทำไมไม่ขึ้นมาอยู่ข้างบนนะครับ
ข้างบนไหนครับ
ข้างบนที่สูงนะครับในหมู่บ้านอ่ะ
อ๋อในหมู่บ้าน เขาก็อยู่กันเยอะและอยากของอะไรเขามีทุกที่ผมไปอยู่ศาลาหนู
อ่า
แต่ปีนี้ผมไม่ไปผมผมว่าผมหนูแล้วมันไม่น่าขึ้นถึงนี้แหละ
อืม
เออ แต่ก็ไว้ใจไม่ได้เหมือนกัน
ก็คาดว่ามันจะไม่ท่วมที่เราหนุน
<laughs> ครับ
ตอนที่ไม่ไปอยู่ข้างบนนี่คนเยอะแล้ว
ครับ อย่าคนเยอะแล้วอยู่ข้างนอกมัน นอนไม่ค่อยหลับ
อืม
มันหมาเหมือนมันเห่าก็เกี่ยวหมด
ก็เลยอยู่เฝ้าของที่บ้าน
ครับก็อยู่ที่บ้านดีกว่านั้นเราจะอยู่ได้ก็เลยอยู่ไปก่อน
แล้วอาหารการกินเป็นยังไงบ้างลำบากยังไงบ้างครับ
ก็แฟนเขาก็เข้ามาเอามาให้เรื่อยเลยแต่ทีนี้ก็สงสารเขาเหมือนกันเขาพาเรือมามากัน เขาเรือมาจอดข้างนอกนู้นที่สูงนู่น แล้ว อาทิตย์หนึ่งหรือวันสองวันเขาก็เข้ามาทีซื้อข้าวซื้ออะไรมาไว้ให้ แล้วเราก็ทำเองนี้
ก็ช่วยเหลือตัวเองได้
ครับ
พี่พี่ออสติดเตียงหรือว่าหรือว่าหรือว่าถัดเดินได้อะไร
ถัด เดินไม่ได้แต่ถัดเอา
ก็ยืนยันว่าจะอยู่บ้าน
ครับก็มันยังอยู่ได้แหละครับ มันคนไม่นานมันก็คนลงแหละ <laughs> เนาะทีเนาะ
ท่วมสูงไม่ได้กี่เมตรนะครับ น้ำสูงกี่เมตรเนี่ยตอนนี้
ตอนนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน